สวัสดีค่ะ ยายรินอินดี้ เมียฝรั่งเล่าเรื่อง ทักทายพี่ๆเพื่อนๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ก่อนอื่นที่สิไปฟังเรื่องราวต่างๆ นี่ ยายรินก็ขอแบ่งบุญ ขออโหสิกรรม หรือว่าขอโทษขออภัย แล้วก็ส่งผลบุญนี้ให้แก่บุคคลในเรื่องนะคะ ให้ไปสู่สุคติ แล้วก็อุทิศบุญให้เจ้าของเรื่องนี้ พบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตของเธอนะคะ แล้วก็ยายรินขอโทษขออภัยที่ได้หยิบยกเรื่องราวกรรมที่ไม่ได้สร้างมีผลกระทบต่อชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ แบบใดบ้าง มาให้พี่ให้น้องฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ค่ะ บัดทีนี้ก็รับชมบรรยากาศในวัดป่าหลวงปู่ชาที่ประเทศอังกฤษไปด้วยนะคะ ยายรินก็ถ่ายทำทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็การเดินทางของการไปวัดในครั้งนี้ของยายรินด้วยนะคะ ค่ะ ก็มารับฟังเรื่องราวไปนำกันค่ะพี่น้องคะ ฟังยาวๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่บ่ประสีประสานะคะพี่น้องคะ ค่ะ อายุเธอก็ประมาณ 9 ขวบ 10 ขวบนะคะ ค่ะ ณ ตอนนั้นในหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญบ่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ค่ะ ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำมาหากินซอยพ่อซอยแม่เนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งประมาณช่วงสายๆของชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ต่างคนก็ต่างฟ้าวฟั่งไปทำมาหากิน ก็ได้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเข้ามาหาพ่อของลาวในมื้อนั้น แต่ว่าสมัยแต่กี้นี่ เด็กน้อยๆนี่พ่อแม่สิบ่ให้อันลูกหลานนั่งฟังเรื่องผู้ใหญ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ นางก็เลยบ่มีโอกาสได้รู้ว่าพ่อนั้นได้เว้าอิหยังกับสองผัวเมียที่ก้าวเข้ามาในบ้าน ซึ่งเธอก็รู้คร่าวๆว่านั่นคือญาติ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นางบ่รู้จัก รู้แต่ว่าเป็นญาติ ตกแลงมาประมาณ 4-5 โมงแลง หลังงัวควายเข้าบ้านสนิทแล้วนี่ล่ะ พ่อก็เลยเอิ้นนางเข้ามาว่า นางมานี่ ไปส่ง ลุงกับป้านี่เพิ่นข้ามฝั่งแหน่ไป พ่อก็ได้สั่งความ โดยความที่เธอเป็นคนที่ลูกบ้านป่า บ่ได้ย้านผีย้านสาง บ่ได้ย้านงูเงี้ยวเขี้ยวขอ อันนี้ก็เว้าตามวิถีชีวิตของลูกอีสานเนาะค่ะเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นคนกล้าเดินทางคนเดียว พ่อก็เอาไฟฉายให้อันหนึ่ง ไปส่งป้าข้ามฝั่งเด้อ โดยความที่ไว้ใจลูกสาว เพราะลูกสาวพายเรือเป็นนะคะ ค่ะ สาวนางนี่ก็เลยพาสองคนผัวเมียนี่ย่างลัดเลาะท่งไป พ่อบอกว่าอย่าพาย่างฝ่าหมู่บ้านเด้อ ให้ย่างเลาะท่งตีนท่งไป ไปออกทางไฮ่พุ้น ส่งเพิ่นข้ามฝั่งแล้วก็พายเรือกลับมาผูกไว้คือเก่า แล้วก็กลับมาบ้าน นี่คือคำสั่งของพ่อนะคะ หลังจากที่พาสองผัวเมียนี่ลัดเลาะท่งไปจนฮอดแม่น้ำ นางก็ได้พายเรือพาสองคนนี้ข้ามฝั่งนะคะ ประสาเด็กน้อย 9 ขวบ 10 ขวบ พี่น้องจ๋า ค่ะ หลังจากส่งสองผัวเมียนี่ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว จากระยะทางจากฝั่งที่ส่งขึ้นนี่ ที่สิเดินเท้าไปอีกตำบลหนึ่ง หมู่บ้านหนึ่ง มันก็หลายกิโลพี่น้องคะ ก็เป็นประมาณ 10 กิโลได้ เพิ่นก็มีไฟฉายติดโตนะคะ ค่ะ นางก็บ่รู้ดอกว่าเกิดเหตุอิหยัง ไปตามคำสั่งของพ่อ พี่น้องจ๋าค่ะ หลังจากกลับมาฮอดบ้านแล้วก็บอกพ่อว่า ส่งเพิ่นขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว นางก็เข้านอนตามปกติทั่วไป ไปโรงเรียนทำมาหากินซอยแม่ต่อไปนะคะ บาดนี้ ข้ามมื้อ ข้ามมื้อ ได้บ่ถึง 2 มื้อนะพี่น้อง ข้ามมื้อค่ะ ตกยามแลงมาของอีกมื้อหนึ่งนะคะ ก็มีข่าวร้ายเข้ามาถึงบ้าน พี่น้องจ๋า มีข่าวร้ายอิหยังบ่ติ สองผัวเมียที่น้องคนนี้เขาได้ไปส่งนะคะ ก็ซัดเซพเนจรไปอาศัยกระท่อมปลายนาของบุคคลที่ครอบครัวของนางได้รู้จักนะคะ ค่ะ ไปพักพิงอยู่นั่น อันนี้เพิ่นก็เว้าให้ฟังหลังจากเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องจ๋า ค่ะ บาดที่นี่พ่อนั่นก็บ่ได้อยู่บ้านแล้ว จักพ่อไปไสค่ะ ด้วยความที่เด็กบ้านนอกส่วนใหญ่แล้วก็มีหน้าที่ไปเรียนหนังสือ หุงหา พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียก เฮาก็ฮู้แค่ว่าพ่อแม่ไปไฮ่ไปนาเนาะ เด็กน้อยบ้านนอก แต่ว่าเวลาพ่อแม่เพิ่นสิไปธุระปะปังทางใด ส่วนใหญ่แล้วเด็กน้อยบ้านนอก ทั่วไปจะบ่ค่อยรู้ธุระของพ่อแม่ เพราะว่าปกติเด็กบ้านนอกคอกนาเนี่ย เพิ่นก็บ่ให้รับรู้เรื่องของคนใหญ่อยู่แล้ว นางก็เลยบ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง บาดนี้ก็เลยมาได้ยินว่า คนสองคนที่ไปซัดเซพเนจรไปอาศัยอยู่กระท่อมปลายนาของบุคคลที่พ่อแม่นางได้รู้จักนั้น หนึ่งในนั้นก็คือผู้ชายได้ถูกยิงเสียชีวิตในป่าข้าวโพดป่าอ้อยนะคะ ค่ะ เป็นข่าวร้ายในครอบครัวของนาง ซึ่งนางก็บ่มีโอกาสได้รับรู้ว่าความเลวร้ายต่างๆ นี่สิมาเกี่ยวข้องฮอดพ่อฮอดครอบครัวของนางนะคะ จนว่าเรื่องราวมาแตกออกก็เลยรู้ว่าผู้ชายที่มานำญาติที่นางได้รู้จักนะ ก็คือชู้นะคะ เป็นชู้กัน เพิ่นเป็นชู้กัน ที่นี่ ที่พ่อของนางให้ไปส่งข้ามฝั่งนี่ เพื่อที่สิผลักดันของสองคนผัวเมียนี่ออกจากบ้านเจ้าของ บ่ให้มามีเหตุการณ์เลวร้ายอยู่บ้านเจ้าของ ก็เลยให้ลูกสาวนี่ไปส่งชู้กับญาติเจ้าของหนีพี่น้อง บาดนี้ เป็นหยังผู้ชายคนนั้นคือตาย ถ้าเงิน 500 บาทที่พ่อของเด็กหญิงคนนั้นให้ไป แล้วสองคนนี้สามารถใช้เป็นค่าเดินทางหนีตายไปที่อื่นได้ แต่ว่าถึงคราวที่คนจะตาย เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นดันซัดเซพเนจรไปขอที่พักพิงกระท่อมปลายนาของญาติที่รู้จักกับครอบครัวของเธอ บาดที่นี่สามีของบุคคลผู้นั้นเพิ่นตามหาพ้อ เพิ่นก็เลยจำว่านี่คือทรัพย์สิน บ่แม่นทรัพย์สิน เป็นรองเท้านะคะ เพิ่นจำของของเมียเพิ่นได้ เพิ่นก็เลยรู้ว่ามันอยู่บ่ไกล เพิ่นก็เลยฮ้องหาว่า มึงหนีกูบ่ได้ดอก อันนี้สามีเพิ่นนะคะ อันนี้เพิ่นก็มาเว้าสู่กันฟังอีกเทื่อหนึ่ง บาดนี้โตที่ผู้เป็นชู้นี่ ถ้าแอบอยู่ในป่าข้าวโพดป่าอ้อยเงียบๆ ก็คงสิบ่ตายนะคะ แต่ด้วยความที่คนคงจะถึงคราวตาย เขาก็คงจะมีกรรมต่อกัน เพิ่นก็เลยพุ่งออกมาจากที่ซ่อน แล้วก็ใส่ห่อพระนี่ ยกใส่หัวเจ้าของ เพราะเพิ่นคิดว่าการที่มีพระดีพระศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองการถูกตามล่าฆ่าแกล้งได้ แต่มันบ่แม่นค่ะ ห่อพระก็กระจุยไปทางหนึ่ง คนก็ไปทางหนึ่ง เพราะว่าเจอลูกซองนะคะ ค่ะ ก็คือคาที่ค่ะ นี่คือชู้ ตายคาที่นะคะ ฝีมือสามี ในกรณีสามคนผัวเมียนี่ค่ะ กรรมนี้ตกมาถึงเด็กสาวผู้นี้ได้อย่างไร พี่น้องจ๋า โดยความไร้เดียงสา ณ ขณะนั้นนางก็บ่รู้ฟ้ารู้หมอกดอก บ่รู้แม้กระทั่งว่า สามีของผู้หญิงคนนั้นปองร้ายนางในช่วงนั้น แต่เขาไม่มีจังหวะที่จะฆ่าเด็กน้อยคนนี้ ทำไมเขาจะต้องฆ่าเด็กน้อยคนนี้ เพราะคนนี้ให้ปากคำว่าคนแรกที่จะฆ่าก็คือเด็กที่พาเมียเพิ่นหนีข้ามฝั่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นแค้น แต่ว่าเพิ่นบ่มีจังหวะที่สิเจ็บเด็กคนนั้น เด็กสาวคนนั้นก็เลยรอดชีวิต จนมามีชีวิตใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ มาใช้ชีวิตในปัจจุบัน กรรมที่นางไม่ได้ก่อ กรรมที่เด็กสาวผู้นั้นไม่ได้มีเจตนา หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เนื่องจากทำตามคำสั่งของพ่อ แต่ผลของการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจนั้น มีผลกระทบกับชีวิตของนางในปัจจุบัน ไม่ว่านางจะมีชีวิตแต่งงานกับใคร สามีของนางคนนั้นๆ จะมีชู้ทุกคน นำความเสื่อมเสียและเสียอกเสียใจมาให้ชีวิตของเด็กสาวผู้นี้ จนนางไม่อยากมีชีวิตใหม่ เพราะนางรู้สึกว่าต่อให้เป็นคนทำมาหากิน ทำดีแค่ไหน พอมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต ถ้าไม่ถูกสวมเขา ก็ถูกผู้หญิงคนอื่นแย่งไป จะมีใครรู้บ้างว่ากรรมที่ไม่ได้เจตนากระทำหรือไม่ได้เป็นผู้กระทำนั้นๆ จะตกทอดมาถึงนางจนในปัจจุบันนี้ นางถึงได้รู้ว่ากรรมอันใดข้าพเจ้าทำไว้จนชีวิตในปัจจุบันนางอยู่ในศีลในธรรม นางถึงได้รู้ว่าการที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องให้บุคคลคนหนึ่งได้เสียชีวิตจากการถูกตามฆ่า เนื่องด้วยผิดศีลข้อ 3 ผิดลูกผิดเมียผิดผัวเขานั้น ณ ปัจจุบันนี้ทุกคนย่อมรู้ดีว่ากรรมนั้นติดจรวด แต่ชีวิตของเด็กสาวผู้นี้ไม่ได้มีความสุขตามวิถีชีวิตทั่วไป สามีของนางทุกๆ คนที่นางมีความเกี่ยวข้องที่ใช้ชีวิตร่วมด้วย มักมีชู้ มักนอกใจ หรือถูกแย่งไป นำความโศกเศร้าทุกข์ตรมมาให้นาง นั่นคือเศษเสี้ยวของกรรมที่นางไม่ได้มีเจตนาในวัยเยาว์ พี่น้องคะ นี่ก็คือกรรมของกรรมที่บ่ได้ก่อของเด็กสาวผู้นั้น ตกมาฮอดนางในปัจจุบันนี้ พี่น้องฟังแล้ว มีความคิดเห็นว่าจั่งใดคะ ค่ะ กรรมที่บ่ได้เจตนานั้น เศษเสี้ยวของกรรมได้มีผลกระทบกับชีวิตของเด็กน้อยผู้นั้นจนในปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เด็กน้อยคนนั้นได้เฮ็ดในปัจจุบันนี้ก็คือการทำกรรมดีทุกอย่างแล้วก็ขออโหสิกรรม ขออภัย แล้วก็ขอคุณความดีที่นางได้กระทำมาตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่ ปกปักรักษานาง แล้วก็ส่งความสุขความเจริญให้นางได้พบพ้อชีวิตบั้นปลายที่ดีบ้าง เพิ่งจะรู้ว่าการถูกเศษกรรมนั้นเป็นจั่งใด ทั้งๆ ที่นางบ่ได้เป็นผู้ก่อผู้กระทำนะคะ นี่คือเรื่องราวของเด็กสาวบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกเศษกรรมที่นางบ่ได้เป็นผู้ก่อ กะเอามาเว้าสู่ฟังถึงการผิดศีลข้อ 3 ผิดลูกผิดเมียผิดผัวเขาเนาะค่ะเนาะ นอกเหนือจากมีผลกระทบกับโตของเขาเองแล้ว ก็ยังเป็นบาปในใจของนางมาจนทุกมื้อนี้ค่ะ ก็หวังว่าเรื่องราวนี้สิเป็นแง่คิด คติดีๆ เนาะค่ะเนาะ ยายรินเป็นผู้เล่าก็หวังว่าน้องคนนั้นสิประสบพบเจอสิ่งดีๆ ในชีวิตในปัจจุบันนี้ บาปในใจของนางก็คงสิค่อยๆ ห่างหายไปจากบุญที่นางเฮ็ด แล้วก็ค่อยส่งผลให้วิญญาณเหล่านั้นได้ไปเกิดไปผุดไปเกิด แล้วก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆ การรับชม ผิดพลาดประการใด ยายรินขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ คำเว้าใดที่บ่ถูกบ่ต้องก็ได้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย